มอเตอร์ไซค์หลัง มอเตอร์ไซค์นะ ตำบลแหลมบัวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมก็คือวัดทุ่งน้อยครับตรงนี้บริเวณวัดทุ่งน้อย อันนี้เป็นบริเวณวัดทุ่งน้อยนะครับก็มาถึงแล้วเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะมีกลุ่มเพื่อนสมาชิกที่ปั่นกันมาตรงนี้ครับเป็นชมรม ของจักรยาน จุดกาแฟ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ครับ เนี่ยครับจุดกาแฟชมรมของกาแฟเราก็อยู่ที่ตรงนี้ โอเคครับ ก็จะมีชมรมจากกาแฟ ใหญ่ๆเยอะแยะ ตรงเนี้ย เนี่ยมากันเยอะเลย โอ้โห รถแต่ละคันนี่ของเรานี่ไม่กล้าจอดใกล้เลยนะอาจารย์นะ เราไม่กล้าจอดใกล้เลยรถแต่ละคันนี่แบบสุดยอดเลย <laughs> ผมเลยต้องไปจอดแอบๆเพราะว่าเห็นรถเราแบบไม่กล้าจอดใกล้ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ชมรมปั่นจักรยาน ก็ตรงนี้ครับมาคึกคืนนะฮะคึกคืนเป็นจุดศูนย์รวมของทาง วัดทุ่งน้อย <laughs> ครับก็ตามที่เห็นนี่นะฮะนานแล้วที่ไม่ได้มา ภาพนานแล้วที่ไม่ได้มาภาพตรงนี้ นะ <laughs> ครับ
เติมไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟร้านเดิม ที่เคยมาอยู่นะฮะตรงเนี้ย
คุณเตยกาแฟไข่ลวกนะ
ครับก็ได้ครับเจ้าภาพวันนี้สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับไม่ได้มานานแล้ว
4 ชุด
จำไม่ได้ต้องให้พี่นุมาพามา ให้พี่นุมาพามานะครับก็จะเป็นเพื่อนสมาชิกที่ปั่นกันก็อยู่ตามนี้กันมากันเยอะเลยครับอันนี้คือบริเวณวัดทุ่งน้อย โอเคก็คือตามนี้ <laughs> ครับ พี่เบิร์ดเคยมาไหมอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ค่อยถนัดใช่ไหมครับ ก็ตามที่เห็นเนี่ยนี่คือ ชมรมวัดทุ่งน้อยก็จะอยู่ในบริเวณตรงนี้ก็จะมีน้ำขึ้นแล้วนะฮะให้อาหารปลารู้สึกว่าน้ำขึ้นเยอะ เราได้เห็นเนี่ยน้ำขึ้นเยอะเลยครับตรงนี้ ก็จะเป็นน้ำขึ้นเยอะยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube เตย Youtube พาเที่ยวชม ด้วยนะครับ ยังไงขอฝากไว้ตรงนี้ครับผมขอบคุณมากนะครับ